รีวิว vivo วาย สิบห้า เอส รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาประหยัดดีไซน์ใหม่ ปรับปรุงใหม่ น่าใช้กว่าเดิม เกิดเป็นนักรีวิว ต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่รามจิโกไอทีครับ วันนี้มากับสมาร์ทโฟน vivo รุ่นใหม่ล่าสุดเป็นรุ่นราคาประหยัดนะครับ นี่คือ vivo วาย สิบห้า เอส รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ต้องมีชื่อรุ่นปีต่อท้ายด้วยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับเขาจะออกมาทุกปีนะครับ แต่ละปีก็จะใช้ชื่อเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นเวลาคุณผู้ชมไปที่ร้านนะครับ ถ้าอยากจะได้รุ่นใหม่นี้ต้องบอกว่าอยากได้ vivo วาย สิบห้า เอส รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ก็จะได้เป็นตัวสเปคนี้และรูปทรงนี้เลยนะครับ vivo วาย สิบห้า เอส เนี่ยถือเป็นสมาร์ทโฟนระดับราคาประหยัดนะครับ ตัวนี้น่าสนใจนะครับทำราคามาย่อมเยาเพื่อให้น้องๆเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยสามารถซื้อหาเป็นสมาร์ทโฟนเครื่องแรก หรือเป็นสมาร์ทโฟนในระดับราคาที่พวกเขาเอื้อมถึงได้ สมาร์ทโฟนระดับราคาประหยัดเดี๋ยวนี้นะครับประสิทธิภาพดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ เรามาดูรีวิวกันครับ มาดูดีไซน์ของ vivo วาย สิบห้า เอส กันครับ สมัยก่อนนะครับ ถ้าเราจะออกแบบมือถือในระดับราคา สี่พัน กว่าบาทเนี่ย ส่วนใหญ่จะออกแบบให้มีรูปทรงที่บางเบามากๆไม่ได้นะครับ เนื่องจากมันติดขัดเรื่องของเทคโนโลยีการผลิต แต่ถ้าเป็นปัจจุบันนี้นะครับ vivo อย่างรุ่นนี้นะครับ เขาสามารถใช้หลักการดีไซน์เดียวกันกับสมาร์ทโฟนรุ่นระดับราคาสูงๆได้เลย จึงออกมาเป็นรูปทรงที่บางเบานะครับ ในระดับราคานี้เนี่ยจะหารูปทรงแบบนี้ยาก ให้ดูด้านข้างครับคุณผู้ชม ดูสิครับ ฝาหลังเนี่ยเป็นรูปทรงโค้งแบบ ทรี ดี เลยนะครับ แล้วขอบตัวเครื่องนี่บางมากๆ เมื่อก่อนรูปทรงแบบนี้จะอยู่ในมือถือระดับราคา เจ็ดแปดพัน ขึ้นไปเท่านั้นนะฮะ บางเพียง แปดจุดสอง มิลลิเมตร แล้วก็เบา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กรัมเท่านั้นนะครับ ถือว่าน่าใช้มากๆ แล้วฝาหลังสวย นี่คือสี Mystic Blue นะครับ เขาจะมีสองสี อีกสีหนึ่งคือสี Wave Green นะครับ ตัว Mystic Blue ตัวนี้จะเป็นการเล่นสีระหว่างสีดำ สีน้ำเงิน สีฟ้า แล้วตัดเป็นเส้นแสงให้ไขว้กัน ดูสวยงามทีเดียวนะครับ แผงกล้องหลังก็ออกแบบได้ดี ดูหรูหราเลยทีเดียวนะครับ พลิกมาดูด้านหน้าจอกันบ้างนะครับ นี่คือหน้าจอ Halo FullView Display นะครับ ขนาดหน้าจอ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว ใหญ่พอสมควรเลย แล้วก็เป็นความละเอียดระดับ เอช ดี Plus นะครับ ตัววัสดุจอเนี่ยเป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ซึ่งจากที่ผมดูตาเปล่า และดูความสว่างและความคมชัดสีสันของหน้าจอเนี่ยนะครับ ถือว่า vivo ได้นำเอาวัสดุที่ใช้ทำหน้าจอของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับ เลือกเอาวัสดุที่ดีมากๆ เป็นจอที่ให้ความสว่างสดใส สีสันคมเข้ม contrast ดีมากๆเลยนะครับ รับชมความบันเทิงบนจอนี้หายห่วงเพลิดเพลินอย่างแน่นอน และยังเป็นจอที่ถนอมสายตาด้วยนะครับ เขาสามารถกรองแสงสีฟ้าให้เราได้ด้วยนะครับ ที่ด้านข้างนะครับจะมีปุ่มสแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ปุ่ม power เลย เท่ากับว่าคุณกดปุ่มเปิดเครื่องเนี่ย two in one เลยนะครับ กดปุ่มครั้งเดียว สแกนลายนิ้วมือ พร้อมกับเปิดเครื่องได้ทีเดียวเลยนะฮะ ซึ่งปุ่มนี้สแกนลายนิ้วมือด้วยความเร็วสูงมากๆ ศูนย์จุดสองสามสอง วินาที เรียกว่ากดปุ๊บสแกนปั๊บปลดล็อกปุ๊บเข้าปุ๊บปั๊บปุ๊บแหมสนุกสนานกันเลยทีเดียวล่ะนะฮะ แล้วก็สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งน่าจะถูกใจวัยรุ่น นั่นก็คือถาดซิมครับ เป็นแบบ triple slot ถาดซิม ก็ใส่ memory ได้ด้วยใส่ซิมสองกันได้ด้วยนะครับ เรียกว่าถูกใจวัยรุ่นอย่างแน่นอน จากหน้าจอเรามาต่อกันเรื่องของสเปคเครื่องนะครับ vivo วาย สิบห้า เอส ตัวนี้นะครับ เลือกใช้ชิปเซตเป็น MediaTek Helio พี สามสิบห้า จุดเด่นของ Helio พี สามสิบห้า คือเป็นชิปเซตที่มี speed clock สูงมากๆ ทำให้เขามีประสิทธิภาพดีในระดับราคาย่อมเยา ส่วนใหญ่ชิประดับนี้เนี่ยจะไม่ค่อยโผล่ทะลุ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์หรอก แต่ Helio พี สามสิบห้า ตัวนี้นะครับมี speed clock สูงถึง สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ทำให้ชิปเซตตัวนี้นะสามารถขึ้นไปไล่ปะทะไปบวกกับพวกรุ่นที่แบบ top top ในมือถือระดับราคาที่สูงกว่านี้ได้ อย่าง Qualcomm Snapdragon หกหกห้า ตัวนี้ไล่ขึ้นไปชกบนนั้นได้เลย ในระดับเดียวกันกับเขาเนี่ยจะเป็น Qualcomm Snapdragon สี่สามเก้า ซึ่งตัวนี้เฉือนแบบนิ่มๆเลยครับทำคะแนน benchmark ออกมาได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพของ Helio พี สามสิบห้า จึงไว้วางใจได้ครับในมือถือระดับราคานี้คุณสามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหล ไม่มีสะดุด ไม่มีค้างอย่างแน่นอนสบายใจได้ แรม สาม กิก รอม สามสิบสอง กิก ให้มาย่อมเยาจุ๋มจิ๋มตามขนาดราคาของต้นทุนเขาใช่ไหมฮะ ส่วนแบตเตอรี่ให้มาแบบไม่ยั้งเลยนะครับ เรียกว่าจัดมาถูกใจคนไทย ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ จัดไปเต็มๆ vivo เขาได้ทำการทดสอบในห้องแลบนะครับว่าแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์บน วาย สิบห้า เอส ตัวนี้นะครับ ทดสอบการดูหนังแบบต่อเนื่อง เปิดวิดีโอต่อเนื่องได้ยาวนานถึง สิบแปด ชั่วโมงกว่าๆ แล้วก็เล่นเกม ทดสอบกับเกม พับจี ที่ความสว่างของหน้าจอระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นเกมต่อเนื่องได้ยาวนานถึง เจ็ดจุดแปด ชั่วโมง โอ้โห แสดงว่าตัวชิปเซ็ตกับตัวแบตเตอรี่นะครับ และระบบการทำงานสอดคล้องกันเป็นอย่างดีทั้งหมดนี้นะครับ รันอยู่บน FunTouch โอ เอส เวอร์ชัน สิบเอ็ เจ็ดจุดหนึ่ง ซึ่งจะมีข้อดีคือใช้งานง่ายเมนูหาง่ายนะครับ เข้าใจทุกอย่างหาทุกอย่างเจอ แล้วก็มีลูกเล่นเสริม มีพวกฟีเจอร์เสริมที่ช่วยให้เราใช้งานได้ดียิ่งขึ้นด้วย อย่างเช่น iManager ตัวนี้เป็นซอฟต์แวร์ที่ดีมากๆนะครับ เราสามารถล้างไฟล์ขยะล้างสิ่งที่จดจำสมมุติเราซื้อเครื่องไปใช้งานสักระยะหนึ่ง ส่วนใหญ่เป็นธรรมชาติของสมาร์ทโฟน Android อยู่แล้ว ที่เขาจะมีอาการอืดลงเล็กน้อยเนื่องจากข้อมูลมันเยอะขึ้น เราใช้ iManager เนี่ยล้างไฟล์ขยะ ล้างไฟล์ที่จดจำเอาไว้ แล้วทำให้เครื่องมันสดใสซาบซ่าขึ้นมาได้ ตอนกลางคืน iManager ตัวนี้ก็จะตรวจสอบความถูกต้องของ โอ เอส แล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องของแอปพลิเคชันทำให้ตื่นเช้ามาเนี่ยสมาร์ทโฟนเครื่องนี้พร้อมที่จะทำงานในวันต่อไปกับคุณอยู่เสมอสุดยอดไหมนี่ แล้วก็มีอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่วัยรุ่นชอบใช้กันนะครับ เวลาไปเที่ยวถ่ายรูปด้วยกล้องคนนู้นกล้องคนนี้เธอส่งรูปให้ฉันบ้างสิ เอา Easy Share ไปครับนะ Easy Share เนี่ยส่งรูปส่งไฟล์ส่งวิดีโอหากันโดยที่ไม่ต้องใช้เน็ตครับเขาใช้ Wi-Fi Direct หรือ Bluetooth ยืนอยู่ใกล้ๆกันเลือก Easy Share แล้วก็เลือกชื่อคนส่ง ส่งไฟล์หากันได้สบายและสะดวกมากๆเลย เรามาต่อกันด้วยเรื่องของสเปคกล้องครับ vivo วาย สิบห้า เอส นะครับ มาพร้อมกับกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ความละเอียดอาจจะไม่เยอะแต่ซอฟต์แวร์เขาดีและเซ็นเซอร์กล้องเขาก็ดีนะครับทำให้ออกมาเซลฟี่ได้สวยเลยทีเดียวนะครับ มีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังคุณผู้ชม อันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะ คือปกติเนี่ยเวลาผมจะรีวิวสมาร์ทโฟนในระดับราคาประหยัดนะ สิ่งที่อันตรายมากๆที่สุดคือฉากหลังสีเหลืองของล้ำหน้าโชว์นี่แหละ ถ้าผมจะเซลฟี่บนฉากหลังสีเหลือง แล้วเซ็นเซอร์กล้องตัวนั้นไม่ดีพอระบบ white balance ไม่ดีพอ จะเพี้ยนไปเลยครับ ถ่ายออกมาเนี่ยฉากหลังสีเหลืองนะ มันจะกลายเป็นเขียวๆแล้วหน้าผมเนี่ยจะกลายเป็นสีชมพูเข้มๆไปเลย แต่คุณมาดูครับ vivo วาย สิบห้า เอส นี่เซลฟี่ด้วยฉากหลังสีเหลือง แล้วออกมาได้แบบนี้เลย แสดงว่าเซ็นเซอร์กล้องและระบบซอฟต์แวร์กล้องเขาดีจริงๆ ไม่กลัวแม้สภาพแสงและ background แบบไหนก็ตามแต่สามารถประมวลผลได้อย่างอัจฉริยะนะครับ vivo เป็นเจ้าแห่งการเซลฟี่อยู่แล้วนะครับ สามารถปรับแต่งผิวหน้าเป็น beauty นะครับ ให้สวยงามผิวเรียบเนียน ผิวขาวขึ้น แล้วเวลาไปเซลฟี่ในที่แสงน้อย เขาก็มี Selfie Soft Light Band ช่วยด้วยนะครับ จะเป็นแสงสว่างเรืองๆ รอบๆ ขอบจอทำให้น้องๆที่เซลฟี่นะครับ ใบหน้าดูมีความสว่างสดใสมากยิ่งขึ้น เราไปดูผลงานการเซลฟี่ของ vivo วาย สิบห้า เอส จากนางแบบของเราครับ กล้องหลังครับ vivo วาย สิบห้า เอส นะครับมาพร้อมกับกล้องหลังคู่พร้อมระบบ เอ ไอ นะครับเลนส์หลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล เลนส์ตัวที่สองเป็นมาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซลนะครับ เลนส์หลักเนี่ยจะทำงานแล้วมีซอฟต์แวร์ที่ใช้ เอ ไอ ช่วยการประมวลผลนะครับทำให้เวลาเราถ่ายภาพออกมาเนี่ยถึงแม้ว่าภาพนั้นจะไม่มีความละเอียดสูงมากจะแค่ สิบสาม ล้านพิกเซลแต่เวลาถ่ายภาพออกมาก็สวยสว่างสดใสเฉลี่ยแสงได้ดีมากๆนี่คือผลของการพัฒนาซอฟต์แวร์กล้องอย่างต่อเนื่องของ vivo นะครับแล้วก็นำมาใส่ในรุ่นราคาประหยัดแบบนี้ก็ถ่ายภาพออกมาได้ผลดีเหมือนกันถ่ายภาพนิ่งก็สวยถ่ายวิดีโอก็สวยแล้วมีโหมดการถ่ายภาพนะครับให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเหมือนกับสมาร์ทโฟนรุ่นราคาแพงๆเลยนะครับมีโหมด Beauty นะครับจะปรับแต่งใบหน้าก็ได้จะถ่ายพาโนรามาก็ได้นะครับแล้วก็ถ่าย bokeh ได้ด้วยเป็นภาพถ่ายบุคคลเขาจะใช้ระบบ เอ ไอ นะครับช่วยวิเคราะห์ฉากหลังปรับระดับความชัดตื้นทำให้ภาพนั้นออกมาดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับเข้าไปในโหมดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถถ่าย Time Lapse ได้นะครับถ่าย Live Photo ได้ก็คือถ่ายภาพนิ่งแล้วก็มีภาพวิดีโอ preview สองสาม วิในขณะที่เรากำลังถ่ายอยู่นะครับหลายคนชอบนะ แล้วก็สามารถถ่าย Pro ได้นะฮะโหมด Pro ก็คือเราสามารถปรับตั้งค่าเองนะครับใครอยากจะถ่ายภาพแบบตกแต่งเยอะหน่อยถ่ายโหมด Pro ได้เลยนะครับลองไปดูภาพจากกล้องหลังนะครับของ vivo วาย สิบห้า เอส ทุกโหมดดูครับ มีโหมดถ่ายภาพโหมดหนึ่งครับที่ผมชอบนั่นก็คือโหมดแก้ไขเอกสารหรือโหมด Document ผมคิดว่าโหมดนี้น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็หลายคนน่าจะได้ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเวลาเราจะถ่ายเอกสารพวกใบเสร็จหรือเอกสารต่างๆเนี่ยนะฮะถ้าเราใช้โหมดกล้องธรรมดาถ่ายเสร็จปุ๊บมันก็จะติดขอบพื้นโต๊ะมาด้วยแล้วก็ตัวเอกสารก็จะไม่เป็น perspective สี่เหลี่ยมตรงๆใช่ไหมครับบางทีเราถ่ายเอียงๆมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูบ้างและที่สำคัญคือตัวอักษรจะไม่คมชัดแต่ถ้าเราเข้าใช้โหมดแก้ไขเอกสารตัวนี้ถ่ายนะครับถ่ายเสร็จเนี่ยเขาตัดขอบสี่เหลี่ยมให้เราสวยๆปรับมุม perspective ขึ้นมาเป็นตรงๆแล้วเพิ่มความคมชัดให้กับตัวอักษรด้วยเรียกว่าเหมือนเข้าเครื่องสแกนออกมาเป็นไฟล์เลยโอ้โหอันนี้ชอบมาก วัยรุ่นใช้งานสมาร์ทโฟนนะครับ นอกจากดูหนังฟังเพลงถ่ายรูปลงโซเชียลนะครับ ก็ยังต้องเล่นเกมด้วยใช่ไหมครับ พลังของการเล่นเกมใน vivo วาย สิบห้า เอส ตัวนี้นะครับ หายห่วงครับ เขามีระบบที่เรียกว่า Multi Turbo นะครับ เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ช่วยประมวลผลภาพในเกม แล้วก็เพิ่มความ smooth ลื่นไหลให้นะครับ ตัว ซี พี ยู เนี่ย Helio พี สามสิบห้า นะครับ ระดับนี้ได้คะแนน AnTuTu หนึ่งแสนสองหมื่น เล่นเกมได้สบาย ๆ อยู่แล้ว ไหลลื่น ภาพสวยงามคมชัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พับ จี หรือว่า Call of Duty ที่เราทดลองเล่นกันดูนะครับ และทั้งหมดนี้คือ vivo วาย สิบห้า เอส รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคาของเขาก็คือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เรียกว่าไม่เกิน ห้าพัน หรือ ห้าพัน มีทอนนะครับ หาซื้อได้ที่ร้าน vivo Brand Shop ทุกสาขา และร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับ เขาจะเริ่มจำหน่ายวันแรกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะครับ ลองไปจับดูที่ร้าน แล้วคุณจะรู้ว่าในระดับราคาไม่เกิน ห้าพัน บาท ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประสิทธิภาพ และฟังก์ชันในการทำงานต่างๆ ผมว่า vivo วาย สิบห้า เอส ตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยครับ